สวัสดีชาวเกมเมอร์นะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันกับเกม Closer RT New Order นะครับสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือแนว RPG เนาะซึ่งตอนนี้เนี่ยจะเปิดโหลดอยู่บน store เกาหลีนะครับ ใครสนใจเนี่ยลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เกมเล่นได้เฉพาะ Android เท่านั้นนะ ก็ลิงก์โหลดจะเป็นลิงก์ APK เนาะใต้คลิปสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกๆ สะดวกปลอดภัย แนะนำร้านเติมเกมจอนชาวไร่ มีเกมให้เติมมากมาย อาทิเช่นเกม Ragnarok Origin Summoner War Chronicle หรือว่าเกมเศรษฐี 2 และอีกหลากหลายเกมที่ร้านรับเติม เติมเร็ว เติมไว สะดวกปลอดภัย มีใบจดทะเบียนบริษัทแบบถูกกฎหมาย เติมแล้วไม่มี refund แน่นอน ต้องร้านเติมเกมจอนชาวไร่ครับ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะในส่วนของเมนูนะครับ หน้าหลักนะครับผม ส่วนตัวละครเนี่ยตรงนี้ที่ยืนนะครับ เราสามารถสลับสับเปลี่ยนมันได้ด้วยนะครับ สมมุติว่าเรามีตัวละครตัวอื่นเราอยากจะสลับสับเปลี่ยนก็กดเข้ามาที่ตรงรูปด้านล่างนะครับที่เป็นรูปประตูนะ กดเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะมาเลือกได้ครับว่าเราจะเอาตัวไหนไปยืนอย่างเช่น ผมจะเอาตัวนี้ไปยืนแทนนะครับ ก็กดเลือกเสร็จปุ๊บแล้วก็กดตรงนี้ครับอ่ะแค่นี้นะครับมันก็จะเปลี่ยนตัวละครให้เราแล้วนี่เห็นไหมมันก็จะเปลี่ยนมาเป็นตัวละครตัวนี้นะครับแล้วก็จะเปลี่ยนฉากไปด้วย ประมาณนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าภาพเกมมันยังไม่สวยมากก็ให้เรากดเข้ามาที่ตรงนี้เลยนะครับ ตรงรูปฟันเฟืองนะ เสร็จแล้วเนี่ยก็มาทำการเลือกอันที่2นะครับ แล้วก็ปรับสูงสุดไปเลยนะครับ แล้วก็เรื่องเสียงก็ปรับเอานะครับ เราอยากจะได้เสียงประมาณไหนยังไง ก็แล้วแต่เลยนะครับ ภาพก็จะได้ตามที่เห็นนะ ประมาณนี้นะครับผม ทีนี้ในส่วนของตัวละครนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน่อยแล้วกันนะ ตัวละครเนี่ยนะครับ กดเข้ามาดูที่ตรง Closer ตรงนี้นะครับ มันก็จะมีบอกนะครับว่าเรามีตัวละครตัวไหนบ้างอะไรยังไงนะครับ ตามนี้เลยเห็นไหมนี่ครับผมอันนี้จะเป็นตัวละครที่ผมมีนะตอนนี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะ นะครับผมอันนี้จะเป็นแบบตัวกากๆนะครับ ระดับ N นะมาช่วยเราต่อสู้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูเพิ่มเติมแล้วกันนะ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปลองต่อสู้แล้วกันนะครับ ว่าบรรยากาศการต่อสู้จะเป็นยังไงนะครับ กดเข้ามาที่ตรง Main Story นะครับ ตรงนี้เลยตัวเกมเขาก็จะมีให้เราไปต่อสู้ผ่านด่านนะครับ ซึ่งด่านแรกเนี่ยผมต่อสู้ผ่านมาแล้ว ต่อไปผมก็จะไปต่อสู้ด่านที่ 2 แล้วนะครับ ก็กดติ๊กเข้าไปเลย พอเข้ามาตรงนี้แล้วเนี่ยเขาก็จะมีด่านให้เราไปต่อสู้เพิ่มเติมนะครับ เป็นด่านแยกย่อยเนาะ ซึ่งผมเนี่ยจะมาที่ด่าน 03 ละนะครับ ก็มาไปต่อสู้เลยแล้วกันนะครับ จัดไป ก่อนจะต่อสู้ก็จะมีเนื้อเรื่องนิดนึงนะครับ ก็สามารถกดข้ามได้เลย ติ๊กข้ามไปนะครับ ทีนี้เนี่ยเขาจะมีแบบนี้ครับผม เป็นแบบว่า จุดที่ตัวละครของเราเนี่ยจะไปเดินไปต่อสู้นะครับ เราสามารถทำการแบบว่ากดติ๊กได้นะครับผม อย่างเช่นผมจะให้ตัวละครตัวนี้ นะครับเอาวิ่งไปยังจุดต่างๆผมก็กดตรงนี้นิดนึงนะครับแล้วก็กดติ๊กไปนะครับเนี่ยวิ่งมาวิ่งมานะครับวิ่งมาต่อสู้พวกศัตรูก่อนอะไรเงี้ยนะครับผมเนี่ยเป็นการติ๊กแบบนี้นะครับหรือว่าจะให้มันวิ่งไปพร้อมๆกันก็ได้นะแต่ว่าเนี้ยตรงนี้มันจะวิ่งไปตัวเดียวนะครับส่วนตัวอื่นมันก็จะวิ่งตาม step ของมันไปนะครับเราสามารถมาติ๊กได้แบบนี้ด้วยนะครับแล้วก็ติ๊กด้านบนนะครับจะเป็นการแบบว่าให้มันต่อสู้อัตโนมัติอะไรเงี้ยนะครับผมประมาณนี้เลยเนาะโอเคมากดbattle start เลยแล้วกันนะครับไปเลยครับลุยการต่อสู้เนี่ยนะครับมันก็จะวิ่งต่อสู้อัตโนมัติให้เราเลยนะครับแล้วเราก็จะสามารถแบบว่ากดเร่งความเร็วได้ด้วยนะคูณ1คูณ2นะครับสังเกตว่าตัวละครที่ผมติ๊กสั่งให้มันไปต่อสู้เนี่ยมันไปก่อนแล้วนะครับเห็นไหมเนี่ยไอ้ตัวนี้นะครับมันเข้ามาต่อสู้ก่อนนี่เราสามารถกดติ๊กดูได้นะครับว่าเราจะดูตัวละครตัวไหนบ้างนะครับเห็นไหมมันจะมีให้เราติ๊กดูได้นะครับแล้วก็ตัวละครก็จะสามารถใช้พวกท่าไม้ตายต่างๆได้ด้วยนะครับแต่ดูเหมือนว่าด่านนี้จะไหวหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเนี่ยสามารถเร่งความเร็วได้นะคูณ1คูณ2นะครับตรงนี้นี่ครับให้มันเร็วขึ้นเห็นไหมแล้วก็กดใช้นะครับนี่ skill ตรงนี้นะครับตัวนี้นะเป็นตัวเสริมนะครับช่วยนะครับใช้ skill ช่วย นี่ประมาณนี้ครับ มันก็จะต่อสู้ไปเรื่อยๆนะครับอันนี้คือคูณ2นะเร่งความเร็วนะครับผมแล้วก็สังเกตนะครับว่าแต่ละด่านเนี่ยจะมีระยะเวลากำหนดด้วยนะครับว่าการต่อสู้เนี่ยจะต้องสู้กี่นาทีอะไรยังไงนะครับ ไหวหรือเปล่าเนี่ย จะได้3ดาวไหมเนี่ย โอเคเอ้ยเหมือนจะผ่านแล้วหรือเปล่า ได้2ดาวครับ <laughs> โอเคนะครับ2ดาวก็ยังดีนะก็ผ่านด่านแล้วนะครับก็จะได้ของรางวัลมาอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับผมอันนี้คือรูปแบบในส่วนของการเล่นตัวเกมนี้กลับมาที่หน้าเมนูหลักกันนะครับทีนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูเมนูอื่นๆกันนะในส่วนของ main story เนี่ยเราดูไปแล้วใช่ไหมนะครับเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้บ้างนะครับกดเข้ามาเลยนะครับตรงเมนูนี้เนี่ยนะครับมันจะเป็นเหมือนแบบ คล้ายๆกับมีระบบไอดอลเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับซึ่งเราสามารถกดรับของรางวัลได้นะเนี่ยตัวละครมันก็จะต่อสู้ไปใช่ปะถ้าเกิดเราอยากจะกดรับของรางวัลนะครับเรามากดตรงนี้ครับเนี่ยมันจะมีขึ้นมาบอกอยู่นะครับว่านะตอนนี้เนี่ยมันทำการต่อสู้ไปแล้วกี่นาทีนะครับถ้าเกิดถึง2ชั่วโมงขีดตรงนี้มันก็จะขึ้นมาเต็ม2ชั่วโมง สูงสุดเนี่ย8ชั่วโมงด้วยกันนะครับเดี๋ยวก็กดรับได้ตรงนี้นะกดรับไปครับนี่มันจะมีของรางวัลไหมเห็นไหมตามนี้เลยนะครับแล้วก็เราจะสามารถทำการเร่งความเร็วได้ด้วยนะครับตรงนี้ เร่งความเร็วฟรีได้ครั้งหนึ่งนะครับส่วนต่อไปอีก2ครั้งเนี่ยก็จะใช้เพชรนะครับตรงนี้นะเรียกว่าเป็นเพชรแล้วกันนะครับทำการเร่งความเร็วเดี๋ยวผมเร่งให้ดูรอบหนึ่งนะปั๊บเข้าไปครับนี่ครับผม เร่งความเร็วไปเห็นไหมเราก็จะได้ของรางวัลมาอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็จะมีให้เราเข้าไปต่อสู้ในด่านด้วยนะครับแต่ว่าผมลองไปแล้วผมยังสู้ไม่ได้นะครับก็เดี๋ยวค่อยสู้แล้วกันนะครับผมประมาณนี้นะส่วนเมนูต่อมาครับอันนี้เนี่ยเรายังกดดูไม่ได้นะครับเพราะว่ามันบอกว่าเราต้องผ่านด่านก่อนนะครับต้องเป็นchapter ที่3ก่อนนะครับอันนี้จะเป็นเมนูตัวละครเดี๋ยวเราค่อยมาดูนะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะไปลองเปิดกาชากันก่อนละกันนะครับก็กาชาจะอยู่อันนี้นะกดเข้ามาดูครับตู้กาชาเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด3ตู้ด้วยกันนะครับก็ตู้แรกเนี่ยจะใช้ตั๋วด้านบนนะครับเป็นตั๋วธรรมดาในการเปิดได้ ส่วนตู้ที่ 2 กับตู้ที่ 3 เนี่ยจะต้องใช้ตั๋วที่มันเป็นแสงๆแบบเนี้ยนะครับซึ่งน่าจะต้องเติมเงินซื้อเอานะครับแล้วก็ใช้ในส่วนของเพชรตรงนี้ด้วยครับเพชรสีม่วงเนี่ยในการมาเปิดได้นะครับถ้าเกิดอยากจะเปิด 10 ครั้งเนี่ยจะต้องใช้ทั้งหมด 1,500 เพชรด้วยกันนะครับซึ่งผมมีไม่ถึงนะก็เอาเป็นว่าเปิดอันนี้แล้วกันนะอันแรกนะครับมีอยู่ทั้งหมด 13 ตั๋วนะครับก็เปิด 10 ตั๋วไปจัดไปเลยฮะลุยโอเคบูม มาแล้วครับ นี่ สาวน้อยคนนี้ครับจะพาเรามาเปิดบุ๊บกระโดดลงมาแล้วก็พร้อมลุย ไป นี่จะได้ตัวละครระดับดีๆหรือเปล่านะครับแต่คิดว่าไม่น่าจะดีหรอกนะ กดนะมาครับ ปึ๊บ โอ้ ลุ้นๆหน่อยนิดนึงลุ้นๆหน่อย มาแล้วครับ จะมี SSR หรือเปล่า ปึ๊บ พาเราไปสู่ห้วงอวกาศแล้วก็ออกมาแล้วฮะวิ โอ้ มันไม่มีแล้วล่ะถ้าเป็นสีๆแบบนี้นะครับก็สูงสุดน่าจะเป็นระดับแบบโอ้ระดับ R ด้วยอ๋อมี SR อยู่นะครับแต่ไม่มี SSR ดิ <laughs> มี SR อยู่2ตัวนะครับผมโอเค อ่ะก็เอ้ย3ตัว4ตัวนี่หว่า เอาละครับก็ SR มาทั้งหมด4ตัวด้วยกันนะครับโอเคก็ดีกว่าไม่ได้เนอะนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะในส่วนของการเปิดกาชาผมว่าตัว SSR เนี่ย2ตู้นี้นะครับน่าจะมีโอกาสแล้วก็ตู้นี้อยากเปิดมากๆเลยว่ะดูดิตัวละครแต่ละตัวนะครับน่ารักทั้งนั้นนะครับแต่ว่าเราไม่มีตั๋วมาเปิดไงนะครับเสียดายจังทีนี้ตัวละครที่เราเปิดมาได้ใช่ไหมมันก็จะอยู่ตรงนี้ครับผมเนี่ยตรงเมนูนี้เลยนะครับ Closer ที่ผมพาเข้ามาดูตอนแรกนะตัวละครจะมีเพิ่มเติมขึ้นมาแล้วเห็นไหม ถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำการอัปเกรดตัวละครตัวไหนนะครับสมมุติว่าผมอยากจะอัปเกรดตัวนี้นะครับผมก็กดเลือกเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วก็มาทำการกดเข้ามาตรงนี้ครับ มันจะมีให้เรามาทำการอัพในส่วนของเลเวลได้ครับเนี่ยเลเวลก็อัพได้นะเรามีใบนี้อยู่ใช่ไหมก็กดอัพไปครับเนี่ยปึ๊บในการอัพเนี่ยต้องเสียเงินนะครับเงินนิดนึงนะครับผมเนี่ยก็จะเป็นเลเวล3แล้วประมาณนี้นะครับแล้วก็อันนี้เนี่ยสามารถอัพได้นะครับถ้าเกิดว่าเรามีในส่วนของของนะครับก็จะอัพเพิ่มเติมเข้าไปเศษตัวละครเนาะใช่ไหมนะครับผมอ่ะโอเคตัวนี้นะครับเราลองดูดิตัวนี้อัพได้นะครับเพราะว่าเรามีเศษเห็นไหมครับเนี่ยแล้วก็กดอัพได้เลยปึ๊บเข้าไปครับ นี่ครับผมเป็นตัวระดับ SR ครับเห็นไหม2ขีดขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็อัพเลเวลเพิ่มเติมแล้วก็อัพไปนี่ครับผมอัพไปมันเป็นเลเวลเท่าไหร่ เลเวล5ก็ได้เนี่ยครับอัพไปเลยปึ๊บ เรียบร้อยครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นี่คือในส่วนของการอัพนะครับอัพตัวละครเนาะส่วนต่อมาก็จะเป็นเมนูด้านล่างเนาะนะครับอันนี้เนี่ยก็ผมพาไปดูมาแล้วใช่ปะก็จะเป็นการเปลี่ยนตัวละครนะครับส่วนนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นแบบว่าพวก ความสำเร็จต่างๆนะครับมันจะมีให้เรามากดรับอยู่นะครับก็จะมีการเช็คอินด้วยเนี่ยอย่างนี้ครับผมถ้าเกิดว่าเราทำสำเร็จใช่ไหมแล้วก็จะกดรับของรางวัลได้นะครับแล้วก็จะมีพวกอีเวนต์บางอันอะไรเงี้ยให้เราลองมาสำรวจดูนะครับ ส่วนอันต่อมาครับอันนี้ก็นั่นแหละล็อกอินเหมือนกันนะครับตามระยะเลยนะครับตามวันที่มันบอกตรงนี้นะครับแล้วก็จะได้ของรางวัลมานะครับส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นแบบว่าเนี่ยให้เรามาทำการรับความสำเร็จเหมือนกันนะครับความสำเร็จจะมีหลายอันนะเนี่ยกดรับไปเห็นไหมอันไหนที่ใกล้จะสำเร็จแล้วก็ลองดูนะครับว่ามันแปลว่าอะไรแล้วก็ไปทำให้มันสำเร็จได้เลยเนาะเนี่ยมีหลายอันนะครับประมาณนี้ประมาณนี้ส่วนอีกอันนึงนะครับอันนี้ใช่ไหมตรงนี้เนี่ยจะเป็นพวกสารานุกรมต่างๆนะครับแล้วก็มีพวก story เนื้อเรื่องต่างๆให้เรามาดูได้นะครับอย่างเช่นอันนี้กดเข้ามานะครับเป็นในส่วนของทีมตรงนี้ใช่ปะมันก็จะเป็นตัวสารานุกรมนะครับจะบอกเลยว่าเรามีตัวละครในส่วนของฝ่ายไหนบ้างแล้วนะครับอย่างเช่นเนี่ยผมมีใช่ปะมันขึ้นจุดแดงๆตรงนี้ครับกดเข้ามาแล้วเราก็จะสามารถมาทำการกดนะครับรับเพชรตรงนี้ได้นะครับหรือว่าตั๋วเห็นไหมสุ่มตัวละครนะครับมันจะมีทั้งแจกตั๋วแล้วก็แจกเพชรด้วยนะครับผมอันนี้เนี่ยเห็นไหมแจกเพชรนะครับตัวนี้ระดับ SR มั้งน่าจะเป็นการแจกเพชรนะครับโอเคเนี่ยปุ๊บกดเข้ามาเห็นไหมฮะเราก็จะสามารถสะสมเพชรนะครับเอาไว้เปิดกาชาหาตัวละครดีๆได้เนี่ยระดับ SSR ด้วยนะครับได้มา100เพชร นี่ประมาณนี้ครับผม โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับก็ลองเข้ามาสำรวจเช็คดูแล้วกันนะครับผมก็ทั้งหมดทั้งมวลของตัวเกมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับที่ผมเล่นมาจนถึงเลเวล7นะเนาะนะครับแล้วก็จะมีร้านค้าตรงนี้นะถ้าเกิดว่าใครแบบเติมเงินเป็นนะครับอยากจะซื้อก็มาซื้อตรงร้านค้านี้ได้นะมีของรางวัลอยู่นะครับผมเอาล่ะยังไงถ้าเกิดว่าผิดพลาดตรงไหนเนี่ยต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยแล้วกันนะครับไว้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับคลิปนี้สวัสดีทุกคนครับ